นักแต่งเพลงหมอลำดัง สุดทนออกมาเคลื่อนไหวโพสต์ถึงอุ๋งอิ๋ง จะเอาสู่ทางเลยติ เออ เกิดอะไรขึ้นพี่น้องคะทำไมนักแต่งเพลงหมอลำชื่อดังนะคะ เป็นคนที่ดังมากๆ และเป็นคนที่แต่งเพลงเนี่ย ยอดหลักหลายสิบล้านวิวเลยนะ ซึ่งนะคะนักแต่งเพลงหมอลำคนนี้ออกมาเคลื่อนไหว บอกว่าอุ๋งอิ๋ง เอ๊ะ จะเอาให้ได้ทุกทางเลยเลยเหรอ จะเอาหมดเลยเหรอ มันยังไงมายังไงพี่น้องคะสาวไอจะมาอัปเดตให้ฟังค่ะ ก่อนอื่นสาวไอขอกราบสวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับมิตรรักแฟนหมอลำ แล้วก็กราบสวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง สาวน้อยลำเพลินโชว์ น้องอุ๋งอิ๋งรัตนาภรณ์เพชรบ้านแพงกันด้วย ก่อนที่จะมาเว้าเรื่องนี้พี่น้องค่ะสาวไอเห็นโพสต์นี้นะคะ ที่น้องอุ๋งอิ๋งได้มีการแชร์ผ่านอุ๋งอิ๋งรัตนาภรณ์เพชรบ้านแพง ซึ่งอยากจะอ่านนะคะที่เมเจอร์กรุ๊ปเนี่ยเขาได้เขาเรียกว่าแคปชั่นของภาพยนตร์เรื่องคายอ้อที่นะคะก็ตอนนี้กำลังกำลังนับถอยหลังวันเข้าฉายนะคะทุกโรงภาพยนตร์ทั่วประเทศไทยวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ใกล้จะถึงนี้ แล้วเมเจอร์เขาโปรโมทเอาไว้แบบนี้นะคะ เพจของเมเจอร์กรุ๊ปนะ บอกว่าดำดิ่งสู่โลกเร้นลับของหมอลำ เฮ้ย พี่น้อง บอกอีดีได้นี่ เพิ่งอ่านละขนลุกเลย ที่ยึดโยงไว้ด้วยความเชื่อความศรัทธาในครูบาอาจารย์ที่ล่วงลับไปแล้ว ให้ช่วยนะคะปกป้องรักษา แต่เมื่อมีคนลบหลู่ความศรัทธา จึงนำไปสู่หายนะที่คาดไม่ถึง มาร่วมค้นหาความจริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังความเชื่อใน โอ้ยพี่น้องขนลุก <laughs> บอกอีหลีนี่ขนลุก ในคายอ้อลบหลู่ศรัทธาอาถรรพ์วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ที่เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ ปาดพร้อมกับโปสเตอร์รูปนี้ เออเฮ้ยขนลุกพี่น้องคะอ่ะยังไงพี่น้องคะภาพยนตร์เรื่องนี้น้องอุ๋งอิ๋งรัตนาภรณ์เพชรบ้านแพง ก็เป็นนักแสดงอีกหนึ่งคนนะคะที่สำคัญมากๆในภาพยนตร์เรื่องนี้ และภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ตีแผ่ในเรื่องของความเชื่อเกี่ยวกับวงการหมอลำเกี่ยวกับครูบาอาจารย์ถ้าหากสมมตินะคะมีใครบางคนที่ลบหลู่หรือว่าไม่เชื่อนะคะในครูบาอาจารย์แล้วจะต้องเจอกับอะไรเราไปติดตามแล้วก็ไปชมกันได้ สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ และเมื่อคืนที่ผ่านมาพี่น้องเป็นจังได แตกสวดสวดบันเทิงศิลป์ม่วนคัก อือหือบ่ว่าสิเป็นแดนเซอร์บ่ว่าสิเป็นนักร้องแตกสวดสวดอีหลีค่ะพี่น้องค่ะ ชมได้นะคะผ่านช่อง YouTube นะคะ พ่อกรรชัย Official เด้อม่วนแตกสวดสวดอีหลีน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ พร้อมกับทีมงานนะคะ แตกสวดสวดมา entertain เอฟ ซี แฟนคลับที่ช่อง YouTube กันนะพี่น้องค่ะ เบิ่งเด้อ เอฟ ซี แฟนคลับเขาไปคอมเมนต์บอกว่าชอบคณะนี้มากๆเลยนะคะม่วนม่วนครับว่าซั่นสุดยอดว่าซั่นโอ้ยม่วนกุบคืนนี้ ตามเข้างานละจ้าที่หนึ่งเลยจ้าทีมนะคะเอ่อแล้วก็บอกว่าพ่อกรรชัยร้องเพลงผาชนะใดด้วย อยากฟังสุดยอดมากอ่ามีแต่ม่วนๆเนาะฮานำคณะนี้สาวไอ้กับเขาไปเบิ่งอยู่เด้พี่น้อง เดี๋ยวเขาไปเบิ่งอยู่ม่วนอีหลีค่ะพี่น้องค่ะ ก็เหมือนกับว่าอยู่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งเนาะอยู่ระเบียงบ้านนะคะพ่อกรรชัยแล้วก็รวมไปถึงคุณแม่น้องอุ๋งอิ๋ง เสี่ยนนท์นะคะ แล้วก็ผู้ติดตามน้องอุ๋งอิ๋งอีกด้วยเนาะก็คือม่วนแตกสวดหัวเซลพ่อเอกกับไปนะคะ คือแล้วก็ทีมงานแดนเซอร์อีกด้วย คือแบบว่าก็เป็นอะไรที่น่ารักมากๆนะคะสำหรับน้องอุ๋งอิ๋ง และก็ทีมงานแตกสวดๆทำเอา เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยก็ได้เพลิดเพลินนะคะ ไปกับเอ่อเขาเรียกว่าคณะหมอลำแตกสวดๆบันเทิงศิลป์คณะนี้ด้วยเนาะอ่ะพี่น้องมาเข้าเรื่องกันดีกว่า ซึ่งนะคะไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมา นักแต่งเพลงหมอลำดังท่านนี้ที่สาวไอได้เกริ่นไปตั้งแต่ต้นคลิป บอกเลยนะบ่ว่าสิเป็นฮอยใจบั้งไฟแสน เออ สายลมตนผู้ดังตามนะคะฮอยกอดผู้ยอดรวย หรือสาวสำน้อยคอยฮักเนี่ย ก็เป็นคนแต่งนะคะ ซึ่งเป็นนักแต่งเพลงหมอลำที่มีชื่อเสียง ถือได้ว่าตอนนี้ก็เป็นเบอร์ต้นๆของเมืองไทย ถ้าพูดมาขนาดนี้แล้วนะ นี้แล้ว นี้แล้วนะคะพี่น้องค่ะสาวไอมั่นใจว่าทุกคนก็สามารถเดาได้แล้วว่าคือใครนั่นก็คืออาจารย์บิ๊กภูมิลินทร์เนาะเพื่อนเองก็แต่งเพลงให้กับน้องอุ๋งอิ๋งมาหลายเพลงแล้วกับน้ำตาอีหลาน้อยอีกเพลงหนึ่งเนาะสำหรับอาจารย์บิ๊กเพิ่นได้โพสต์บอกว่า ปีก่อนน้องมาเรียนเอาสังวาสลำเพลิน ปีนี้น้องมาเรียนเอาสังวาสลำกรสิเอาให้ได้สุทางอีหลี อ่า เดี๋ยวพี่น้องขออ่านใหม่เด้อสิเอาให้ได้สุทางลำอีหลี สู้ๆเด้อครับน้องลาคำเนี่ยใช้ได้จริงกับน้องสาวคนนี้จริงๆ ความกล้าพัฒนาสู่ความเก่งแล้วก็นะคะใส่ชื่อน้องอุ๋งอิงรัตนาพรเพชรบ้านแพง ปีที่แล้วเนี่ยไปเอาสังวาสลำเพลิน ปีนี้น้องก็ไปเรียนเอาสังวาสลำกร น้องจะเอาทุกอย่างเลยตีป๊าดพี่น้องขาเก่งจริงๆเนาะก็คือ ได้เรื่องหนึ่งน้องก็ไม่ทิ้งเรื่องหนึ่งก็ไม่หยุดพัฒนาตัวเองแหละเอาง่ายๆคือน้องตั้งใจสร้างสรรค์ผลงานนะคะพัฒนาตัวเองเพื่ออะไรล่ะเพื่อนะคะที่จะมาสร้างสรรค์ผลงานให้ เอฟ ซี พ่อ เอฟ ซี แม่เนี่ยได้ชมกันที่หน้าเวทีแล้วก็มอบความสุขให้พ่อพ่อแม่แม่ได้อย่างเต็มที่แล้วก็ที่สำคัญเลยนะใครที่เคยดูถูกใครที่เคยว่าน้องไว้ว่าเสียงเพี้ยนเสียงไม่เพราะบอกเลยนะน้องอุ๋งอิ๋งตอนนี้คือ พัฒนาการน้องเนี่ยคือเขาเรียกว่าพัฒนาการแบบก้าวกระโดดตอนนี้คือน้องมีเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ไพเราะมากขึ้น เอ่อ เขาเรียกว่าชัดถ้อยชัดคำมากขึ้นยิ่งตอนนี้น่ะ ยิ่งน้องน่ะใฝ่เรียนนะคะไม่หยุดพัฒนามันยิ่งทำให้ผลงานของน้องเนี่ยเป็นที่ประจักษ์สายตาตอนที่น้องแสดงอยู่บนเวทีใครที่ไปชมน้องจริงๆที่หน้าเวทีจะเห็นได้เลยว่า ผลงานของน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเป็นแค่คำอวยแต่มันเป็นเรื่องจริงอันนี้คือเรื่องจริงเพราะสาวไอเองก็เคยไปดูน้องหน้าเวทีประมาณ สองถึงสาม ครั้งแล้วก็อย่างที่ว่าแหละนะคะหลายปีมาแล้วกับปัจจุบันนี้น้องก็พัฒนาให้ตนเองเนี่ยดีขึ้นแล้วก็เก่งขึ้นเรื่อยๆเนี่ยแหละเป็นศิลปินแบบอย่างหรือว่าศิลปินตัวอย่างปีที่แล้วน้องลำเพลินเก่งขึ้นปีนี้นะคะน้องไปเรียนเอาลำกรใครที่เป็นสายลำกรชอบลำกรเด้อพ่อพ่อแม่แม่จ๋าน้องอุ๋งอิ๋งในฤดูกาลหน้าก็อาจจะมาโชว์ลำกรเพลินๆให้พ่อพ่อแม่แม่นะคะได้ชื่นชมกันที่หน้าเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงในฤดูหน้ากันก็ได้อะยังไงก็ เป็นกำลังใจให้กับอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์ด้วยซึ่งอาจารย์บิ๊กเนี่ยบอกเลยว่าเนื้อหอมมากๆนะคะใครก็นะคะอยากได้เพลงจากอาจารย์บิ๊กเพราะว่าอาจารย์คนนี้เป็นอาจารย์ที่มีพรสวรรค์มากๆในเรื่องการแต่งเพลงเขาเรียกว่าเรียกเอ่อเขาเรียกว่าเรียบเรียงเนื้อทำนองแล้วก็เล่นคำได้ที่ มันมีความเสนาะหูมันมีความแปลกใหม่มันเป็นคำภาษาอีสานแบบบางคำเราไม่รู้อย่างเงี้ยพี่น้องคะก็เป็นการหยิบเอาภาษาอีสานที่ไม่เคยได้ยินไม่เคยได้ฟังมาก่อนเนี่ยมาอยู่ในบทเพลงบทเพลงนะคะหลายๆเพลงและก็ทำให้ตัวอาจารย์เองและเพลงเนี่ยมันโด่งดังและมีชื่อเสียงเป็นเอกลักษณ์ของอาจารย์เนาะเป็นกำลังใจให้กับน้องอุ๋งอิ๋งนะคะเก่งขนาดนี้พัฒนาตัวเองดีขนาดนี้ก็ขอให้น้องนะคะมีชื่อเสียงโด่งดังมากๆยิ่งขึ้นฤดูกาลนี้ก็ขอให้น้องนะคะได้มาลัยเงินนะคะหลากหลายล้านเหมือนเดิมเช่นเดิมขอให้ทุกคนนะคะที่ชมคลิปสาวไอมีความสุขในทุกๆวันค่ะ